เช้าวันต่อมาเราก็มีโอกาสติดตามพระสงฆ์ไปเดินบิณฑบาตในตัวเมือง พระท่านออกจากวัดราวเก้าโมง เดินลัดเลาะไปตามทางเล็กๆ ผ่านป่าผ่านชุมชน ขึ้นเขาลงเขาอยู่สองลูก ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าก็ถึงตัวเมือง ท่านเล่าว่าจะรับอาหารแค่พอฉัน เมื่อเพียงพอแล้วจะไปนั่งฉันในป่า เพราะถ้าต้องกลับไปฉันที่วัด อาจจะเลยเวลามื้อเพล พวกเราก็ลุ้นกันนะครับว่าจะมีใครใส่บาตรหรือเปล่า
เราจะต้องเลือกสถานที่ที่ เจ้าของที่เขาอนุญาตให้เรายืนได้ ไปเดินไม่ได้เพราะเดินเขาไม่รู้ว่ามาทำอะไรมาเพื่ออะไรเดี๋ยวก็จะมีคนมาอาจจะมีหลายแบบบางแบบก็ชอบมาคุยมาถามบางคน ที่ส่วนที่ดีก็คือจะมาถามว่ามาทำอะไร มาบิณฑบาตบอกบิณฑบาตคืออะไรเอาอยู่ต้องการอาหารใช่ไหมโอเครอเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอามาให้อย่างนี้ก็มีบางคนก็จะมองว่าทำไมทำไมไม่ไปทำงาน ทำไมไม่ไปทำงานเป็นคนหนุ่มน่าจะไปทำงานมากกว่ามาอยู่ตรงนี้จะได้ประโยชน์อะไรอย่างนี้ก็มีหรือบางคนก็รู้อยู่แล้วก็จะมาล้อก็มีบอกว่า กลองใช่ไหมจะแสดงอะไรวันนี้เออถามอย่างนั้นของเราไปนี่ คือต้องแยกให้ชัดเจนว่าบิณฑบาตไม่ใช่ขอทาน เพราะว่าเราไปในถ้าเราในความหมายของการบิณฑบาตถ้าเป็นภาษาอังกฤษที่เรียกว่า make yourself available สำหรับคนที่ใจดีเขาจะให้เขาก็มาให้ด้วยตัวของเขาเองพุทธศาสนามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่หลวงพ่อชาพาบิณฑบาตมานี่ก็สี่สิบห้าปีได้แล้ว สี่สิบ สี่สิบสี่น่าจะถึงสี่สิบห้าปี นะน้อยมากที่จะไม่มีไม่มีอาหาร
การบิณฑบาตเป็นหนึ่งในกิจของสงฆ์ที่กำหนดในพระวินัย แม้พระสงฆ์ในตะวันตกจะใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมและสังคมที่แตกต่างจากเมืองไทย แต่พระสงฆ์ในสายวัดหนองประพง ก็ยังคงยึดพระวินัยเป็นแบบในการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด พระวินัยที่ถูกกำหนดมามากกว่า สองพันห้าร้อย ปี ยังคงถูกท้าทายจากสังคมที่เปลี่ยนแปลงหลายๆด้านในทุกยุคทุกสมัย แต่พระสงฆ์สายนี้ไม่เคยย่อหย่อนในพระวินัยแม้แต่ข้อเดียว ไม่ว่าสังคมจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
Um, there are things exist now that didn't exist, you know, fifty years ago, a hundred years ago. Um, and so that you're, and it's been that way since the time of the Buddha, when, uh, it's when the Dhamma moves to a new culture, enters a new time, you have to consider, okay, how does this work? Do, do we think this is allowable? Is it not allowable? It's called the Mahapadesa rules. So does this accord with what's already allowable or does it not? How does this fit in with our basic principles? So all of those things you, you discuss as a Sangha. I, I try to never make those kind of decisions just as an individual. I would discuss with the other elders and members of the community, saying, okay, well, this has come up. Do we consider credit cards? You know, it's a piece of plastic, it's not money, but uh, a credit card in, uh, in somebody's name that's uh, connected to somebody's bank account, is that appropriate for a nun or a monk to, to own or to have access to that? It's a piece of plastic, but it's a, a key to a box full of money. So in terms of the spirit of not owning money, not using money, then no, having a credit card and the access to a bank account, that's, that's not appropriate. So nuns and monks shouldn't have a credit card or shouldn't have uh, access to a bank account that can be, uh, they can freely use the, the funds of. So, so you know, th those, those things are discussed communally, and uh, uh, major issues then we also not just discuss within one monastery, but we, the say the group of uh, foreign branch monasteries, we would discuss together and say, okay, this, this issue has come up, you know, how do we deal with that?